สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปที่วัดนะครับ วัดอะไรนะ
วัดนิคมเขต
วัดนิคมเขตนะครับ ตำบลตานีนะครับ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ ว่าเดี๋ยวว่าพาทุกท่านไปชมว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ครับ อันนี้ทางเข้านะครับ มีศาลด้วยครับเนี่ย นี่ศาลตายายสมัยก่อนครับเนี่ย นะครับ พอดีมาเอาของครับ ก็เลยเข้ามาในหมู่บ้านก่อนนะครับ ครับเนี่ย เดี๋ยวถึงแล้วครับเนี่ย เห็นธงครับเนี่ย ฟืบ นะครับ สังเกตถ้าเกิดว่าเห็นธงเหลืองนะครับ กับธงชาตินี่ก็จะเป็นงานวัดนะครับเนี่ยนะครับ គេហៅធงไว้นี่
ธรรมจักร
ธรรมจักร ธงธรรมจักรนะครับ ไม่ค่อยรู้จักครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อโบสถ์สีขาวยังสวยครับนั่นนะ
ครับ
นะครับ งานวัดจัดอยู่ 6 วันนะครับเนี่ย 6 วัน 7 วันนะครับ อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับ มาถึงแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีเจ้าที่อยู่นะครับ มาแล้วครับ วัดนิคมเขตครับเนี่ย
เอาของโรงทานมาลง
อ๋อ ครับ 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 จอดตรงมุมนี้เด้อ พอเขาวิ่งไปมันจะมีตรงรถพยาบาล มันจะมีทางเข้าอยู่
นี่เจ้าที่ก็จะบอกทางครับ นะครับ
กำลังหมุนกันเลยแถวนี้
คืออะไรยัง อ๋อ นี่
แจก กำลังแจก
กำลังโรงทานครับตรงนี้ นี่โรงทาน โอ้ นี่ครับ ดูคุณยายครับ
ของเราน่าจะห่อทั้งวัน
<laughs> นี่ครับ โรงทานครับ โรงทาน นี่ครับ คนเยอะมากครับ
นี่นะ
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถวายสังฆทานต่างๆ ครับ ตรงนี้นะครับ จุดอำนวยการด้วยครับ ตรงนี้ นี่ครับ
โมทนาจากทางวัด ไม่มีสิ่งใด
วัดนิคมนิมิตรครับ 24 ถึง 29 มีนาครับ เชิญชวนทุกท่านมาได้เลยครับ
อาศัยบารมีเกจิครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ อาศัยบารมีท่าน ถือโอกาสในการจัดทำเหรียญที่ระลึก
ครับ นี่ก็เชิญชวนทุกท่านทำบุญนะครับ ตรงนี้
ที่ดินกันก่อนก็ได้
ครับ ตรงนี้จุดกองอำนวยการครับ สามารถมานี่ได้นะครับเนี่ย งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
กองบุญต่างๆ
วัดนิคมเขตนะครับ 24 ถึง 29 มีนา 68 ครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
จะบูชาโฉนดที่ดินสมทบทุนให้ทางวัดได้ จตุปัจจัยในการซื้อ
ดูโบสถ์ครับ
ขยับขยายที่
สวยงามนะเนี่ย
ให้เพิ่มขึ้น หรือจะทำ
เดี๋ยวค่อยเข้าไปชมนะ แต่มาโซนนี้ก่อนนะครับ
กระเบื้องหลังคา โยมก็
สวยงามมาก
แจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ หรือโยมอยากจะมีส่วนร่วมในการบวชกุลบุตรนะ
นะครับ
ในวันฉลอง
โซนนี้ก็เป็นโซน
เป็นการบวชในวันที่ 29 ช่วง
ขายของครับ ขายของ
โยมก็สามารถที่จะ
นะครับ
ร่วมบุญกุศลด้วยการบูชาผ้าไตรชุดสังฆทานโยม
นี่ครับ ฝั่งข้างๆ ครับ
ตามกำลังศรัทธานะโยม
ครับ ประมาณนี้ครับสวยงามมากครับ
ทางวัดไม่ได้กะเกณฑ์จำนวนราคาเท่าไหร่ โยมตั้งใจอยากจะทำบุญปรารถนา มีความสุขในการทำ
มีจุดเช็คอินด้วยครับเนี่ย
เท่าไหร่ก็ปัจจัยใส่ตู้
นี่ครับ
ปัจจัยใส่ตู้
จุดเช็คอินครับเนี่ย
เครื่องสังฆทาน ยกอุปกรณ์
ตรงนี้
ถวายทาน
ตรงนี้เป็นจุดทำพิธีครับตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงเย็นครับ
หลวงพ่อ หลวงพี่ หลวงน้า หลวงอา คอยรับสังฆทาน คอยประน้ำมนต์ให้พร
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม
ที่จะ
ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดโรงทานครับ ทำโรงทานมา
ได้มีส่วนร่วม
ก็รอโรงทานนะครับ
กับวัด ก็เป็นเหรียญ
ทำสลัด
รุ่นสามบารมีมหามงคล เป็นรูปเหมือน
นี่ครับ กำลังทำครับ
ของหลวงปู่หงส์ หลวงปู่ฤทธิ์ หลวงปู่พี เพลนะครับ ที่เต็นท์หน้าศาลาการเปรียญทางด้านทิศตะวันตก
มีโลงศพ ทำบุญโลงศพด้วยครับตรงนี้
นะครับ
กรรมการ
สังเกตหอระฆังนะครับ
ครับ นี่
สังเกตหอระฆังก็เดินไปทางโน้นเลยนะ ก็จะมี
ที่ดินด้วยครับเนี่ย
โต๊ะภัตตาหาร
พี่น้องมาจากหลากหลาย จากหลากหลายที่ หลายที่หลายแห่งเลยนะครับ
นี่ครับ นี่ กลวยเครือสวยๆ ครับเนี่ย
ท่านทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
นี่ครับ
นะ
ตอนแรกว่าจะไม่เข้าครับ
ทำบุญโลงศพนะ มีโลงศพให้ท่านทำบุญ ศพนี้จะเรียกว่าเป็นโลงศพเอาไว้ให้สำหรับท่านผู้ที่ยากไร้ หรือศพไร้ญาตินะ
นี่มาโซนนี้ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนครับ
ที่วัดนะ ทำบุญโลงศพ เดี๋ยวนี้ถ้ามีการตายเกิดขึ้น งานบุญงานศพนะครับ โอ้ หลักแสนเลยทีเดียวนะ ทีนี้ท่านมาที่วัดเนี่ยครับ ก็มา
ตรงนี้ก็สรงน้ำพระครับ ตรงนี้
เจ้าอาวาสหรือทาง
จะเทศกาลสงกรานต์แล้ว
ไวยากรณ์วัด เจ้าหน้าที่นะครับ ครับ ก็ได้นะ บูชาได้ลูก นี่บูชาทาง
นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปกันนะครับ
วัตถุมงคลนะครับ นะ 100 บาทก็จะได้รูปหลวงปู่หงส์เนาะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำครับ
นะครับ 20 บาทก็ได้ลูก บริจาคแล้วก็อันนี้รับไปเลย
ประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันต่อครับ
รับไปเลย แล้วเรามีจุดแรก แลกเงิน
นี่ครับ ลักษณะแบบนี้ครับ
เป็น จาก
นี่ก็จะเป็นจุด
แบงค์ ร้อย แบงค์ 500 นะ มีเยอะ
บูชาครับ ฝังลูกนิมิตครับ
มีน้อยก็ทำน้อย
เนี่ย
ทำบุญ
นี่ครับ โอ้โห โบสถ์สวยงามมาก
เราไม่บังคับว่า นะครับ จะต้องทำเท่าโน้นเท่านี้นะครับ แล้วแต่ศรัทธา
นี่ครับ
นะ พี่น้องเข้า
เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ
ก็บูชาแผ่นทอง บูชาแผ่นทอง แล้วก็มี
นี่ครับ
ผ้าป่าลอยฟ้าด้วย
โอ้ สวยงามมากครับ
นี่
นี่ครับ
ก็มียายทอดนะ
นี่ครับ
เป็นกรรมการนั่งอยู่ตรงนี้
ประมาณนี้ครับ
นะครับ แล้วก็ยายอีกท่านหนึ่งตากแดดตั้งแต่
ก็มีหลวงตาด้วยครับเนี่ย
เพิ่งได้ร่ม <laughs> บอกหน้ามืดเลย อ่ะ ครับผม ก็ดีขึ้น
ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอเคครับ
นะครับ จะทำบุญบูชากระเบื้อง บริจาคโลงศพ
นี่
นะครับ โลงศพ
อันนี้ข้าวเอ็มนี่
เอาไว้
กีตาร์เลย
สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือ
ลูกนิมิตที่เป็นลูกเอก
อ๋อ
ที่
ครับ ครับ
เวลามีการสูญเสียบุคคลที่ท่านรักไปนะครับ
โอเค โอเค
เราก็จะได้มีโลงศพไว้บริการ ซึ่งจะเรียกว่าฟรีก็ได้นะครับ ท่านจะถวายเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
นี่ครับ
และท่านมาทำบุญวันนี้เนี่ยนะครับ ให้ท่านเขียนชื่อนะ เขียนวัน
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม โอเคครับ
นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นการตีฆ้องครับ
อันนี้ครับก็สรุปเลย อันนี้หนูนะ ครับ
สามครั้งครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่
เรียบร้อยครับ
พูดคุยกันไปนะ สอยดาว
ไปก็จะเป็น
มีทองคำหลายวงนะ
ปิดทองครับ
ครับ ทองคำ
ลูกนิมิตครับเนี่ย
แล้วก็มีรถจักรยานรางวัลใหญ่ๆ นี่
บัตรทำไมมะ
2 วันที่ผ่านมานี่ คนที่ได้รางวัลใหญ่ๆ
ก็จะปิดทองรอบๆ นี่ครับ นี่
นะครับ ไปสอยดาวสาวเดือนนั้นเพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่มาชมด้านข้างครับ
เป็นการเชิญชวน
โบสถ์ครับ
นะ แก่พ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับ ประมาณนี้
นะครับ เศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายจะได้มาร่วมบุญกันตรงนี้
เดี๋ยวเราจะปิดทองครับด้วยกัน
นี่ท่าน
ปิดทองและฝังลูกนิมิตนี่ครับ นี่ สวยงามมากครับ
นะครับ ครับ และนี่ก็อย่างที่เรียนนะครับ
นี่ครับ เป็นพิธีสมัยก่อนครับ
ก็มีหลายท่านนะครับ
ปิดทองครับ
ครับ ได้ช่วยกันงานอะไรก็แล้วแต่
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
ทำคนเดียวไม่ได้นะครับ อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกัน ต้องทำด้วยกันนะครับผม พี่น้องช่วยกัน ทั้งท้องที่ท้องถิ่นและคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
ตอนแรกว่าจะไม่เข้าครับ อดไม่ได้ครับ
ช่วยกันนะครับ
นี่ครับ
ช่วยกันให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันนี้ได้เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ
ทองครับ
นะ อีกประมาณ 4 วันนะ ท่านใดมีลูกหลานจะบวชนะครับ ก็มาแจ้งได้นะครับ นะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็เชิญชวนทุกท่านครับ ที่ใจบุญสุนทานครับ ก็มาทำบุญได้ครับ
อาจารย์บรรลือนะครับ พบปะพี่น้องที่มาร่วมบุญกันสักหน่อยนะครับ เชิญครับ
นี่ครับ
อันความดีที่ควรคงคือการตรงต่อเวลา
นะครับ เดี๋ยวจะได้รอบหนึ่งแล้ว
ความดีที่เป็น
นี่ครับ บริเวณวัด
คือจรรยาสุภาชน
เหมือนเป็นวัดใหม่ฮะเนี่ย
ความดีที่เป็นหลักคือรู้จักรักษาตน คนเราตรงต่อกันจึงสำคัญในเรื่องคน
ครับ
กราบด้วยความเมตตาในพระคุณเจ้า เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพ ผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบคุณท่าน
เจอฆ้องใหญ่ครับนั่นนะ
ท่านผู้ชม ตานีที่
นะครับ โอ้ ใหญ่มากครับ
ให้โอกาส
ไว้ดักปลาบึกครับ
ได้มาเป็นกระบอกเสียง
นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ ด้านข้างครับ
เสียงไป ถึงพี่น้องมวลมุตพุทธมามกะเมธีชนชาวตำบลตานี พี่น้องที่เดินทางมาจากที่ใกล้ไกล คุณยายเจ้าครับ ตรงนี้หรือว่าลูกนิมิตตรงนี้
ครับ ท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ
ตรงนี้มีการบูชาโฉนดที่ดิน มีบาบูการ ตรงนี้นะจ๊ะ แม่เจ้าขา คุณตาเจ้าครับ 10 บาท 20 บาท เป็นการประกาศให้รับรู้ว่าเราก็เป็นชาวพุทธ ดังนั้นถ้ามีลูกก็พาลูกมา
ครับ ตอนนี้กำลังจะกลับครับ นี่ครับ ดูยอดครับ ข้างบนครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรากลับละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มไฟครับ ไฟแห่งความมั่งคั่งครับ วัดโอ้ย ไหม วัดโอ้ย
นิคมเขต
วัดนิคมเขตครับ ตำบลตานีครับ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนโรงทานครับ ตรงนี้ คนเยอะครับเนี่ย
เดี๋ยวไปฝากบอกเขาอีกรอบหนึ่งก่อน
โอเคครับ
ไม่